เสรีพิสุทธิ์เล็งปิดตำนานักร้องสนทิยาชี้อาติดคุกจริงเคยพักร่วมยังไม่หาเรือพมคุนสื่อย้ำยังต้องดันพิธาเป็นนายกเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมดเดียวติดเการเปิดสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับที่ทําการพักเพื่อไทยนะครับพลตเดจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมิญยูเวหัวหน้าพักเสรีรวมไทยก็เดินทางมาร่วมการประชุมของหัวหน้า8พาร์ตรัฐบาลนะฮะและก็กล่าวถึงการร้องเรียนของนายสุนทิยาสวัสดีเรื่องการนําเสนอข้อมูลส่วนตัว ที่พลตรุรเด็กเสรีพิสทจิ์เดียเผยแพร่บนโลกออนไลน์โดยที่พลตุลเด็กเสรีพิสทจน์ดเดียบอกว่าทาไมสุนทิยาต้องเดือดร้อนในเมื่อเขาเที่ยวไปร้องคนอื่นตลอดเวลาซึ่งตอนนี้ก็จะได้ปิดตํานานพวกนักร้องซึ่งในส่วนคดีของตอนเองสารยังคงอุทธรณ์อยู่อาติดคุกจริงก็ได้และต้องชดใช้ค่าเสียหาย2ล้านบาทและก็เรื่องที่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของสุนทิยานั้นตนหวังว่าเขาทํามาตลอดเวลาไปร้องเรียนก็จะโชว์ให้ดู ตนเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่นาข้อมูลออกมาได้นักข่าวก็พยายามถามถึงแนวทางการหารือพักร่วมนะครับในกรณีเรื่องหุ้นสื่อไอทีวีของพี่ธาลิมเจริญรัตหัวหน้าพรรคเก้าไกลนะพลตระเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยบอกว่าคงไม่มีการหารือพักร่วมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเท่าไหร่ฟังแต่ข้อมูลข่าวสารที่สื่อเนี่ยเสนอกันมาแล้วก็วิเคราะห์ก,กันไปโดยที่นี่นักข่าวของไทย PBS นะฮะตัวการเมืองเนี่ยมีการโคร้ชคาพูดว่าเราไม่มีปัญหาอะไร และจะต้องทําให้พิธทาคนที่ได้คะแนนจากประชาชนมากที่สุดเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ใครที่ชนะมาก็อยากให้ได้เป็นจะพยายามช่วยเหลือทุกทางรวมถึงการพูดคุยกับสวด้วยอยากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้เพื่อช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่มีแต่รัฐบาลรักษาการที่ทําอะไรมากไม่ได้เพราะมีกฎหมายกําหนดส่วนเรื่องที่สวก,กังวลใจนั้นตนเองยืนยันว่าไม่มีและจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นนะครับนะะักข่าวก็ถามต่อเหมือนกันนะครับว่าการออกมาชี้แจงผ่านช่องทางออนไลน์ของพิธทา เมื่อวานนี้นับว่าเป็นการยอมรับหรือไม่พลตระเดกเสรีพิสุทธิก็บอกว่าตนเองก็ไม่เข้าใจยังไม่ได้ดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องทางแพ่งซึ่งสามารถโอนได้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีผลอย่างไรขอไปดูรายละเอียดก่อนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้ครับและก็ติดตามได้ทุกช่องทางของไทย PBS กฎหมายเลขสามแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย PBS ด้วยนะฮะ